สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับพี่กดช่อง NNKChannel นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาถอดกันชนนะครับผม เพิ่งวันนี้เลยเพิ่งได้มาใหม่ๆเลยเพิ่งซื้อมานะครับผมแกะดูแล้วนะก็คือวันนี้เราจะใช้ชุดบล็อกสิบสองชิ้นนะครับผมสามารถ ติดไว้ในรถได้นะก็
โอ้โห มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่กด
ใช่ครับผมมีตั้งแต่เบอร์สิบนะครับผมถึงเบอร์ยี่สิบสี่ก็ คือเราสามารถเลือกใช้ได้แล้วเป็นประแจกอกแกกนะเราสามารถสะดวกสบายสามารถพกพาไว้กับรถได้นะครับผมก็วันนี้ก็มาแนะนำให้ใช้กัน นะครับผมก็วันนี้คือเราจะถอดกันชนเพื่อจะเปลี่ยนเป็นกันชนลากนะครับผม เพราะเราจะใช้กันชนตัวนี้ในการลากชิ้นงานนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ไม่ยากก็อุปกรณ์ก็มีมาอย่างนี้ครับผมมีกอกแกกเนี่ย
อืม
สี่หุนนะ
อ๋อมันจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับผมแล้วก็มีด้ามต่อหนึ่งตัวนะครับผม
ด้ามต่อ
ใช่เนี่ยวิธีใส่ก็ใส่ง่ายๆครับผมแล้วก็นี่มีตั้งแต่เบอร์สิบนะ เราก็จะใช้กอกแกกเบอร์สิบเจ็ดนะครับผมเป็นลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะมันจะช่วยแบบกระชับกว่าแบบ ปากตายนะทำให้น็อตไม่รูดนะ
ตรงไหนพี่กด
นี่ นี่ครับผมข้อดีของมันคือเราไม่ต้องแบบถอดเข้าถอดออกเนี่ยนะเราคือเนี่ยมันเป็นกอกแกกคือดีนี้ เห็นไหม
อ๋อ อ๋อ มันขันออกได้เลย
ใช่
เออ เราต้องขันออกสองตัวเลยเหรอที่มันอยู่คู่กันนะพี่กด
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไม่ขันออกหมดก่อนเราจะขายขันแค่หลวมไว้ตัวหนึ่งเอาออกมาตัวหนึ่ง
อ๋อ
ออกอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็ทำการคลายไว้แค่หลวมๆนะครับผม
เอาไว้หลวมๆเพื่อที่ว่าเราจะไปเอาฝั่งนู้นใช่ไหมพี่กด
ใช่ครับผม
ฝั่งนี้ก็จะถอดออกตัวหนึ่งก่อนใช่ไหมพี่กด
ใช่
นะคะ ก็ออกแล้วหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะนี่ เหลืออีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เลย แล้วก็ใส่ประแจไปอีกเช่นเคยนะคะ จากนั้นนะพี่กดก็ทำการขันนะคะ นะคะ ก็คลายหมดเรียบร้อยสองตัวนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะทำการถอดออกนะคะ
ไม่ออก
ทั้งฝั่งของแคสแงะมันยังแน่นอยู่นะคะ ก็เลยต้องคลายน็อตออกนิดนึง นะขั้นตอนต่อไปนะจะทำการถอดแล้วก็ยกออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ค่อยๆนะคะ โอ้โห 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 เนี่ยค่ะ หลุดลงมาแล้ว โอ้โห ก็ยังมีเศษหญ้านะ <laughs> ติดอยู่ด้วย นะคะ จากนั้นนะคะก็จะทำการนะคะวางไว้นะคะ แล้วก็นะคะจะเอาอันนี้นะคะใส่แทน นะคะเราก็ต้องทำการนะคะถอดกรอบทะเบียนใช่ไหมพี่กด
ใช่
ถอดเพื่อไปใส่ทะเบียนที่รถนะคะ ที่พี่กดไปทำการถอดมาแล้วนะคะ ก็นะคะมาใส่ไว้อย่างเดิมนะคะ นี่นะคะจะมี เบ้ามันใช่ไหมพี่กด
อืม
นะตอนนี้นะต้องให้พี่กดนะใส่ป้ายทะเบียนกลับไปเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ นะคะเราก็ทะเบียนใส่นะคะ แล้วมันก็จะมีน็อตอยู่สี่มุมนะคะ เราก็ทำการยึดน็อตไว้ทั้งหมดสี่มุมนะคะ มันจะมีอยู่มุมล่างๆนะมุมขอบๆนะคะ นะคะ จากนั้นเราก็ทำการ
เอาไม่ใส่นี่เหรอ
นี่นะคะยกโอ้โหอันนี้มัน หนักมากนะคะ
อันเนี้ย หนักเป็นตันน่ะ
ใช่เหรอ
หลอก
หลอก นะก็ทำการนะใส่น็อตไปที่เดิมนะคะดูนะคะ ดูสภาพนะ ระหว่างแอดแคกับพี่กดนะคะ ใครจะได้ก่อนกัน <laughs> ก็ใส่ไปรูน็อตนะคะ ก็ใส่ไปอย่างเดิมนะคะ อย่างเดิมที่ใส่นะคะนี่นะคะ มันก็จะมีทั้งหมดสองรูนะคะ แย่น็อตเข้าไปให้ได้สองข้างก่อนนะคะ แล้วค่อยขันนะคะ มันจะง่ายนะคะ คราวนี้เราจะได้ไม่ต้องยกมากนะคะ นี่นะคะ ข้างพี่กดนะเสร็จแล้วนะคะ แย่น็อตเสร็จแล้ว เนี่ยคะ เราก็จะมาดูข้างเอสแคกัน เป็นไง ไอ้แค
กูใส่ กูใส่ผิดรู
ไหน ฮะ
เนี่ย
ใส่ผิดรู
ไอ้เหี้ยมันมีสองรู ไอ้เหี้ยเอ้ยดันใส่ไปแล้วเอาไม่เป็นไรเอาออก
มันก็ต้องเอาออกอะมันไปไม่ได้อะ ใส่ผิดรูนะคะ
อ่ะบอกเลยถึงยัง
ยัง
รู้ไม่ค่อยแม่น
อืม
ไง เกิดอะไรขึ้นพี่กด
ใส่อย่างนี้ งัดขึ้น เนี่ยงัดเหล็กขึ้น
งัดขึ้น
อ่ะ
เขาให้งัดขึ้นแล้ว
แต่อย่างนี้ กูบอกแล้วไง โอ้โหเฮ้ยน้ำลงเต็มเลยฮะ
ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย
ปล่อยแล้วปล่อยหมดแล้วไม่ไม่ได้จับเลย
เวลาถอดกับเวลาใส่ในเวลาถอดถอดง่ายกว่าใส่อีกเนาะ
ไม่จริงอะ
ฮะเมื่อกี้ถอดแป๊บเดียวเองอะ
กูซื้อสิบล้อแล้วกูไม่ต้องถอดเข้าถอดออกแล้ว
อ่ะเป็นไงพี่กดขันได้ด้วยเห็นไหม
ไหนก็ขันได้
เออ ฮะตอนนี้ก็นอนแล้วนะคะนอนขันละเอียดยาวแล้ว
ขี้เกียจไงนอนทำอะงานน่ะ
อ๋อ นะคะตอนนี้พี่กดก็ไล่นะคะไล่ขันน็อตนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะนี่ นี่นะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะก็ง่ายๆนะคะสำหรับคนที่จะเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนกันชนท้ายนะคะก็ไม่ยุ่งยากมากมายอะไรเท่าไหร่นะคะ พี่นุ้ยก็จะพามาดูข้างนี้ก่อนเลยนะคะนี่นะคะว่าขันเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะ น็อตนะคะสองตัวนะคะขันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะส่วนข้างนู้นนะคะนู่นนะพี่กดก็กำลังขันอยู่นะคะนู่นนะ นะคะพี่นุ้ยคิดว่านะคะต้องให้นะคะเวลาพี่กดในการขันสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ชอบคลิปในการใช้ชุดบล็อก สิบสอง ชิ้นของพี่กดแบบนี้นะครับผมก็ ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งกดติดตามให้กับพี่กดด้วยนะครับผมในช่อง NNKChannel นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย